Bristande vandel เฮ้ย มันคืออะไร วันความประพฤติที่บกพร่อง มันเป็นยังไงความประพฤติที่บกพร่องนะคะ Brott där utlänningen döms till en strängare påföljd än böter ประเด็นแรกที่จะถือว่าความประพฤติบกพร่องตามบริบทนี้นะคะ ก็คือมีความผิดอาญา ซึ่งคนต่างชาติผู้นั้นนะคะ ถูกตัดสินลงโทษที่หนักกว่าโทษปรับ โทษอะไรที่หนักกว่าปรับน่ะเข้าข่ายเปต่อไปกรณีที่2นะคะ Återfall i brott även med böter som påföljd นะคะ คือคดีที่โทษเนี่ยแค่ปรับเฉยๆ แต่ว่า återfall กลับมาทำผิดซ้ำ ตกลงไปในหลุม กลับมาทำผิดซ้ำอีก ถึงแม้จะโทษแค่ปรับเท่านั้น ก็เข้าข่ายเอนะคะ ถือว่ามีความประพฤติที่บกพร่องนะคะ och eller และหรือกรณีที่ 3 Beteenden handlingssätt som samhället i övrigt motverkar även om de inte är straffbelagda กรณีที่ 3 คือ พฤติกรรม หรือการกระทำรูปแบบการกระทำซึ่งสังคมทั่วไปเนี่ย motverkar สังคมทั่วไปเขาไม่อยากให้มี คือถ้าเราไปทำอะไรที่สังคมเขาไม่ต้องการ แม้ว่าการกระทำนั้นมันจะไม่เข้าข่ายผิดกฎหมายอาญาก็ตาม อันนี้เข้าใจไหมคะ ก็ถือว่าเข้าใจไหม3ข้อนี้ถ้าเข้าใจช่วยเขียนขอจอมาให้ครูทีค่ะ หรือเขียนเลข3มาก็ได้นะคะโหไปต่อมาดูตัวอย่างค่ะ Bristande vandel exempel เอามาดูตัวอย่าง ฟังแต่คำนิยามมันไม่เก็ตต้องมาดูตัวอย่างนะคะ คนที่เรียนกับครู Magrood นะคะ นอกจากครูจะอธิบายทฤษฎีแล้ว ครูยังมีตัวอย่างให้ มีแบบฝึกหัดให้ แล้วได้เจอครูทางซูมด้วย แล้วได้คุยกับคนสวีเดนด้วย อย่าลืม ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ มาเรียนด้วยกันค่ะ แล้วคุณจะได้ความรู้ที่แบบทำให้คุณมีชีวิตดีๆที่สวีเดนได้ แน่นอนค่ะ เอาจริงนะ ถ้าตั้งใจเรียน ไปต่อจ้า พฤติกรรมที่บกพร่องตัวอย่างได้แก่ ข้อ 1 Ovilja att betala skulder ความไม่อยากจ่ายหนี้ คือการเป็นหนี้ไม่มีปัญหานะ แต่เป็นหนี้แล้วมีพฤติกรรมว่าไม่อยากจ่ายหนี้น่ะ เข้าข่ายจ้าแอะนะคะ ต่อไป Missbruk av välfärdssystemet การ bruk แปลว่าการใช้ miss แปลว่าในทางที่ผิด การใช้ระบบรัฐสวัสดิการในทางที่ผิด เช่นอะไร เช่น โกงเงินสวัสดิการ เป็นต้นนะคะ ต่อไป Bristande regelefterlevnad, inte rätta sig efter grundläggande svenska värderingar och handlingssätt นะคะ คือมีความบกพร่องในการดำเนินชีวิตตามกฎ เข้าใจไหมอันนี้ คือว่าไม่ปฏิบัติตามกฎ ไม่ปฏิบัติตาม ไม่ปรับตัว rätta sig efter rätta sig efter แปลว่า ปรับตัวตาม คือถ้าไม่ปรับตัวตามค่านิยมพื้นฐานของประเทศสวีเดน และวิธีการปฏิบัติตนอย่างคนสวีเดน ก็เอ แล้วบางคนก็สงสัยว่าอ้าวแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่าคนสวีเดนเขาวางตัวยังไงเขาทำยังไง ก็นั่นแหละที่เขาบอกว่าจะต้องไปสอบ <laughs> จะต้องที่เขาบอกว่าควรจะต้องเรียนวิชาสังคม แต่เรื่องนี้นะ เรื่องนี้ครูบอกให้เลยว่า เรื่องพวกนี้น่ะ เรียนกับครู Magrood ครูแถมให้ ครูแถมให้อยู่แล้วนะคะ อาจจะได้ไม่ครบเหมือนวิชาสังคม แต่เรียนกับครูครูก็ให้นั่นให้นี่ให้นั่น เพราะว่าครูมาที่นี่ในฐานะที่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน AFS มาเพื่อเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ครูแบบ โอ้โห ชอบมากอยู่ใน DNA ไปต่อจ้า โอเคค่ะ โอ้ขนาดคนอยู่สวีเดนมา 16 ปีแล้วนะคะ เป็นครูสอนขับรถนะคะ สอนให้ฝรั่งด้วยนะ ไม่ใช่สอนให้คนไทยเท่านั้นนะคะ เป็นคนไทยแต่สอนให้ฝรั่ง บอกว่า ฟังนักเรียนห้อง B ตอนซูมหนูยังได้ความรู้ใหม่เลยค่ะ คุณครูที่อยู่มา 16 ปี บอกว่าเรียนคอร์สนี้ระดับ B หนูก็ได้ความรู้ใหม่ ไปต่อจ้า Olika säkerhetshot โอ้ såsom อันนี้คนไทยต้องตั้งใจฟัง คนไทยขอเลข4หน่อยค่ะ เพราะอันนี้หลายคนจะต้องระมัดระวังต่อไปนี้ต้องระมัดระวังนะคะ Olika säkerhetshot såsom medverkan eller annat samröre med bland annat kriminella nätverk eller våldsbejakande organisationer ภัยคุกคามความมั่นคงแบบต่างๆ ภัยคุกคามความปลอดภัยความมั่นคงของสวีเดน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การร่วมมือการเกี่ยวข้องกับ อันนี้เขาแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ กับแก๊งอาชญากรรม แก๊งอาชญากรนะคะ หรือองค์กรที่แบบว่าชอบทำรุนแรงอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ขอโทษครูพูดผิดข้อ 4 ยังไม่เกี่ยวกับคนไทยเท่าไหร่ค่ะ ข้อ 4 ยังไม่เกี่ยวขอโทษ ลืมรีบไปหน่อย ข้อ 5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  นะคะ มาดูข้อต่อไป เขาถามว่า bör yttranden beaktas เอ๊ะ การแสดงออกเนี่ย การแสดงออกทางความคิด การแสดงออกซึ่งความเห็นของเราเนี่ย ควรที่จะถูกพิจารณาด้วยไหม นำมาพิจารณาด้วยไหมนะคะเขาบอกว่า yttranden som allvarligt hotar grundläggande svenska demokratiska värden är systemhotande eller som kan hota den offentliga förvaltningens legitimitet är redan kriminaliserade. เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ การแสดงออกนะคะ ซึ่งเป็นภัยคุกคามค่านิยมด้านประชาธิปไตย ค่านิยมพื้นฐานด้านประชาธิปไตยของสวีเดนอย่างร้ายแรงนะคะ การแสดงออกแบบนี้นะคะ มันเป็น systemhotande มันเป็นภัยต่อระบบของเขา หรือไอการพูดแบบนี้หรือการแสดงออกการเขียนแบบนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นภัยคุกคามต่อความชอบธรรมของการบริหารประเทศของเขานะคะ การกระทำอย่างนี้เขาถือว่ามันผิดกฎหมายนะคะ ผิดกฎหมาย โอเค Men även yttranden som i ett sammanhang med vissa åtföljande konsekvenser bör kunna ses som ett sådant hot mot säkerheten som kan ha betydelse för att vägra en utlännings, อันนี้เขาพิมพ์ผิดนะคะ rätt utlännings rätt att resa in เขาบอกว่า คือบางทีเวลาที่เราพูดอะไรเนี่ยนะคะ มันไม่ผิดกฎหมายก็จริง แต่สิ่งที่เราพูดถ้ามันส่งผลที่กระทบต่อความมั่นคงของประเทศนะคะ เขาก็สามารถที่จะปฏิเสธไม่ให้ UT เราได้ ยกตัวอย่างเมื่อวานอาทิตย์ครูสอนคอร์สนี้ครู Magrood กับครูมาตินมาสอนด้วยกันนะคะ คนสวีเดนกับคนไทยสอนด้วยกัน แล้วเราก็คุยกันเรื่อง โอ้ เรื่องอันนี้อย่าทำนะ เรื่องนี้อย่าทำนะ เรื่องนี้ห้ามทำเรื่องนี้ห้ามทำนะ เป็นอันตราย เรื่องพวกนี้ครูแถมให้นะคะ เราจะได้รู้ อีกเรื่องหนึ่งเวลาที่เราพูดนะคะ นักเรียนทราบไหมว่า เวลาที่เราพูดเหมารวมสร้างความเกลียดชังให้กลุ่มชน เขาเรียกว่า hets mot folkgrupp นะคะ การแบบว่าปลุกปั่นสร้างความเกลียดชังกลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง อันนี้ผิดกฎหมาย คนไทยเราจะต้องระวัง ที่พูดเพราะว่าครูเห็นมา ครูเห็นมา แต่ไม่กล้าไปเขียนตอบ เดี๋ยวโดนทัวร์ลงค่ะ ยังไม่อยากกินยำทรีนเท่าไหร่นะคะ เราพูดในพื้นที่ของเรา ไปต่อจ้า
ถ้าอยากมีชีวิตดีๆที่สวีเดนนะคะ มาเรียนภาษาสวีเดนกับครู Magrood เพราะว่าครูจะให้ความรู้ทั้งด้านภาษาสังคม วัฒนธรรม และข่าวสารใหม่ๆ ที่จำเป็นต้องรู้เมื่ออยู่สวีเดน